Laser Model เพื่อการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ เอส เอ็ม อี ของนายสนชัยสมเกตรหัสประจำตัว บี สี่สองห้าเจ็ด โรงเรียนชลประทานผาแตก Laser Model ของโรงเรียนชลประทานผาแตก ประกอบด้วยหลักสูตร การพัฒนาศักยภาพบุคลากร การสนับสนุนสื่อและแหล่งเรียนรู้ การบริหารจัดการและการสนับสนุนจากชุมชน การประเมินผล ด้านหลักสูตร มีการวางแผนและพัฒนาวิชาการด้านหลักสูตร ประเมินและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปีการศึกษา สองห้าหกสอง จัดทำแบบกำหนดการสอนรายภาคเรียน จัดทำแบบนิเทศชั้นเรียน จัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ระหว่างครูกับผู้บริหารโรงเรียน จัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองนักเรียน ด้านการพัฒนาศักยภาพบุคลากร มีการส่งบุคลากรไปอบรม ตามสาขาวิชาที่ตัวเองถนัด อย่างเช่นสเต็มศึกษา มีการอบรมเชิงปฏิบัติการแนวทางการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ เพื่อส่งเสริมทักษะ Coding and Programming ด้านการสนับสนุนสื่อและแหล่งเรียนรู้ ได้วางแผนและบริหารจัดการด้านงบประมาณ สนับสนุนสื่อและแหล่งเรียนรู้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องและเป็นปัจจุบันทุกด้าน ทั้งด้านการจัดซื้อจัดจ้าง การเบิกจ่ายงบประมาณ และการจัดทำบัญชีการเงิน ด้านการบริหารจัดการและการสนับสนุนจากชุมชน ในปีที่ผ่านมาโรงเรียนได้การได้รับการพิจารณาอนุมัติจากคณะกรรมการ กสทช ให้ได้รับโครงการจัดการให้มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสาธารณะ โดยโดยการก่อสร้างศูนย์บริเหตุศูนย์บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงยูโซเน็ตพร้อมวัสดุอุปกรณ์งบประมาณในการดำเนินการ สองล้านห้าแสนบาท ด้านการประเมินผลมีการจัดทำแบบเกณฑ์การวัดและประเมินผลรายวิชา สวัสดี